สวัสดีค่ะ มาดูดอกไม้กันนะคะ วันนี้ลูกค้ามีแต่ขี้เกียจนวด มาดูดอกไม้กันดีกว่าสวยงาม ค่ะดอกสีม่วงนะคะ สวยๆค่ะ นะคะ หน้านี้เป็นหน้าฝนของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะที่ฉันเปิดร้านนวด Sukkaay Thai Massage อยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ลูกค้าเอ่อ <laughs> มีค่ะ แต่ว่า <laughs> รู้สึกว่า เหนื่อยก็เลย มาเดินเล่นนะคะ นี่สวนสาธารณะอีก ที่หนึ่งค่ะ ของ เนเธอร์แลนด์นะคะ เลลิสตัดนะคะ ค่ะสวยไหมคะ นะคะ เนี่ย พอเดินไปอีกสักหน่อยก็จะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ เป็นอะไรที่สวยงามมากเลยนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยเห็นไหมมุม นะคะ นะคะก็อยากจะบอกว่า Sukkaay Thai Massage นะคะเปิดร้านนวดสุกายอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะ วันนี้ ก็ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะเราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ นะคะ นะคะ เรามาดูดอกซากุระกำลังจะโรย นะคะกำลังจะโรยแล้ว นะคะ ดอกซากุระกำลังจะโรย นี่ดอกสีเหลืองกับดอกสี ม่วงนะคะปนกันเห็นไหมสวยมากเลยชอบ ชอบที่สุดในโลกเลยนะคะ สุกาย รักต้นไม้นะคะ ต้นไม้คือ ลมหายใจ นะคะ ชอบดอกต้นนี้ไม่รู้ชื่ออะไร ฮะ สวยมากเลยต้นนี้ก็สวยสวย นะคะ จะเป็นสีขาว สวยงามมากเลยนะคะ อืม เป็นแถวเลยค่ะ ไหน ตรงพื้นดินก็มีดอกไม้งามงาม สวยงามสการตามันต้นไม้ใหญ่ เห็นไหมคะตอนนี้ยังไม่ใบไม่ค่อยมีเดี๋ยวพอ สัก พักหนึ่งต้นไม้ใหญ่ก็จะมีใบนะคะ ใบก็จะสวยงาม มากนะคะ นะคะเห็นไหม บ้านคนติดตรงนี้แล้วก็มีสวนสาธารณะตรงใกล้ๆเนี่ย ถ้าเป็นบ้านเราก็ต้องไปหาไกลเนี่ยติดอยู่กับบ้านดิฉันเลยนะคะ สวยงามค่ะสวยงามที่สุดในโลกเลยประเทศเนเธอร์แลนด์ จัดมุมได้สวยแล้วก็ถูกเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะคะทุกคนก็จะ มีอะไรที่สวยงามประเทศไทยไม่ค่อยได้เสียภาษีกัน นะคะจึง ไม่สวยเหมือนประเทศเขานะคะ ถ้าเราเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายเราก็จะมี อะไรที่สวยงามเหมือนประเทศเขาเนาะ ดูดอกไม้นี่ใบไม้สีแดงสวยงาม นะคะ เดี๋ยวเราจะ นะคะ อ่าเรามาจบกันที่ดอกซากุระ กำลัง ดอกฟ้าสีฟ้าสวยมากเลยนะคะมีแดดหน่อยๆเดี๋ยวก็คงจะเริ่มมีเมฆกันละเดี๋ยวก็ไม่มีแดดละ นะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านกันไปเลยหวังสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นนะคะ นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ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  สวัสดีค่ะอุ้ยหมุนไวมากเลย เดี๋ยวก็เสียอีกอ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ